ครับผม สวัสดีครับมื้อนี้จะมาอัปเดต งานที่เราไปดูไว้ในคลิปก่อนนะครับผมว่า จะได้ทำให้เขาบ่จะได้ตัดให้เขาบ่ เนาะครับผม ของบ้านเขาติดต่อมาแล้วครับผม เขาบอกว่าเขาต้องการตัดต้นไม้ใหญ่ครับผม ผมก็เลย บอกเจ้าของบ้านไปว่าโอ้ ผมคงจะทำให้บ่ได้ครับผมเพราะต้นไม้มันใหญ่โพดครับผม ใหญ่เกินกำลังที่เราสิเฮ็ดครับผม เพราะว่ามันสองต้น แล้วต้นไม้มันจะมี หลังคาอยู่ใต้ต้นไม้นะครับบ้าน เป็นบ้านของเพื่อนบ้านเพิ่นมัน ติดกับต้นไม้ครับผมแล้วเวลาเราไปตัด ย้านมันพลาด กกไม้กิ่งมันใหญ่ครับผมย้านเอาบ่อยู่แล้ว กลัวมันสิตกลงมาใส่หลังคาบ้านเพิ่น แตกครับผม ถ้าตกลงมาใส่หลังคาบ้านเพิ่นนี่อู้ สิมาเสียเงินซ่อมหลังคาให้เขาอีก บ่ผ่านครับผมผมก็เลยแจ้งเจ้าของบ้านไปว่า ผมคงจะทำบ่ได้ครับผม แต่ว่า จะให้ทำความสะอาด รอบบ้านตัดหญ้ารอบบ้านแล้วก็ตัดต้นไม้เล็กๆน้อยๆอยู่ ข้างบ้านนั้น ได้อยู่ครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านเพิ่นก็ว่า เอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันอยากให้ตัดเพิ่นว่าเดี๋ยวต้องการตัดต้นไม้ใหญ่ก่อนเนาะ แต่เราก็ ถ้าฟังเบิ่งเพิ่นว่าเดี๋ยว ขอคิดเบิ่งก่อนเพิ่นว่าตัดทำความสะอาดรอบบ้าน น่าสิ ตัดต้นไม้ใหญ่แล้วพู้นล่ะครับเพิ่นคงสิให้ทำครับผมแต่ว่าเรื่องต้นไม้ใหญ่นี่ผมคงจะ บ่ได้ทำให้เพิ่นครับผมบ่ได้ตัดให้เพิ่น เพราะว่า สู้บ่ไหวบ่กล้า ย้านได้ซ่อมหลังคาให้เขาครับผม มันใหญ่แรง แล้วกิ่งมันมีแต่กิ่งใหญ่ๆสูงๆแล้ว ลมมันก็แรงนะครับผมตัดมา ย้านเอาบ่อยู่ล้มตกลงมาใส่หลังคาบ้านเขา ได้ซ่อมหลังคาบ้านเขา ขาดทุนเลยครับผม ซวยเลยแหละถ้าแม่นตกลงมาใส่หลังคาบ้านเขานั่นถูกเจ้าของบ้าน ที่ ใจดีก็โอเคไปถูกเจ้าของบ้าน บ่ใจบ่ดีก็โอ้ งานหนักเลยล่ะครับผม ได้เสียค่าเสียหายให้เขาหลายเลยล่ะ ก็มาบอกพี่น้องว่าไปเบิ่งงานมาแล้วคือบ่เห็นมาเว้าให้ฟังว่าได้บ่ สิได้ทำบ่ สิได้ตัดให้เขาบ่ มันก็เลยมาบอกครับผมว่าคือบ่ได้ตัดครับผม อยากทำอยู่ครับผม แต่ว่ามัน ต้นใหญ่โพดครับผม มันสูง ทั้งสูงทั้งใหญ่ เอายัน เอาบ่อยู่ครับ มื้อนี้ก็มาบอกอัปเดตเรื่องไปเบิ่งงานตีราคาหน้างานนะ มาให้ฟังหน่อยเด้อครับว่า ผลสุดท้ายก็บ่ได้งานครับผม ไว้งานใหม่ สิได้บ่ได้ก็คอยไปเบิ่งงานใหม่ครับผมเด้อ งานนี้สู้บ่ได้ครับผม ยอมแพ้ครับ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ